คำนิยามของพี่ติ๊นาแล้วกันค่ะ หนักที่เราเบาที่โลกค่ะ เราจะเห็นข้างหลังเป้อะนักปั่นจักรยานทุกคนเลยอะในความนิยามของพี่นาพี่ติ๊นามันคืออะไรคะ
อืม คิดว่าไงนะคะ คือทำให้เรานึกถึง อาจจะขอพูดในฐานะคนที่อายุเกิน หกสิบ เนาะ ตอนที่เราเด็กๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่สะท้อนว่าความรู้สึกคือหนักที่เราเบาที่โลก ชีวิตของคนวัยนั้นสมัยโน้นนะคะ อ่ะ อย่างพี่ติ๊นาเนี่ย เราจะไม่มีรถใช้ เราจะขี่จักรยาน เราจะใช้ใบตอง เราไม่มีพลาสติก แล้วเราใช้น้ำเนี่ย เราก็จะมีบ่อ ทุกบ้านจะมีบ่อนะคะ แล้วเราก็จะตักน้ำขึ้นมา เราไม่มีแก๊ส เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แต่เราก็จะมีถ่านนะคะ ซึ่งก็ แล้วจำได้ว่าสมัยโน้นเนี่ย ธรรมชาติยังสวยสดงดงาม เราจะมีป่าไม้อยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ ตอนปีศูนย์สี่ ป่าไม้ประเทศไทยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปี สองห้าหกเจ็ด ป่าไม้เราแทบจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร แปลว่าในยุคก่อนๆเนี่ย คนเขาหนักค่ะ คนเขาต้องทำงานหนัก แต่ว่าเขาลด เขาแทบไม่ใช้ทรัพยากรเลย หรือใช้ทรัพยากรน้อยมาก ทุกๆวันตอนใน ในช่วงนั้นเราจะไม่มีตู้เย็น เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะไปตลาดทุกวัน แล้วก็ไม่มีพลาสติก ทุกคนก็จะถือ เอ่อ ทุกคนจะมีปิ่นโต แล้วก็ถือตะกร้า จะไม่มีถุงพลาสติก จะใส่ใบตองกลับมา ไม่มีตู้เย็น เพราะฉะนั้นเราก็ยังอยู่ในโลกที่เรียกว่าดูเหมือนว่าเราหนักเราลำบากนะคะ การสร้างขยะก็น้อยมาก ทีนี้ทำให้เราสะท้อนกลับมาว่าตอนนี้อดีตที่ผ่านมาการเจริญเติบโตการพัฒนาเศรษฐกิจยุคประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสบายอะเราเบาแต่โลกหนักมาก โลกจะต้องรับภาระแทนเราทั้งหมด การขุดน้ำมันขึ้นมาใช้ การตัดไม้ทำลายป่า การถล่มภูเขาสร้างบ้าน การทำถนน การมีรถยนต์ การจะต้องเอาทุกอย่างจากธรรมชาติมาใช้ ธรรมชาติหนักมาก ธรรมชาติตอนนี้ก็บอกเราว่าไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นมันคงถึงเวลาที่จะต้องหนักที่เราอะค่ะ หนักที่เราก็หมายถึงว่าเราต้องยอมที่จะลำบาก กลับมาลำบากใช้ชีวิตที่ ที่เรียกว่าไม่ทำให้บ้านที่เราเรียกว่าธรรมชาติหลังนี้ที่มีหลังเรียนของเราเนี่ยทรุดโทรมไปมากกว่านี้จนกระทั่งเขาบอกว่าเขาไม่พูดกับเราแล้ว แต่เขาทำให้เราเห็นว่า อืม ถ้าเองอยากสบายนะ เองก็รับกรรมไป เพราะฉะนั้นท่านในความหมายของพี่นานนะคะเพราะอาจจะเป็นคนที่ผ่านยุคของ เอ่อหนักที่เราเบาที่โลกมาแล้ว ในยุคที่เราสมัยเราเด็กๆเราถึงเห็นแล้วเราก็ผ่านยุคของ ที่ว่าเราเบาแล้วโลกหนัก เป็นอย่างไรถึงตอนนี้เป็นยุคที่เราจะต้องกลับมาที่หนักที่เราและเพื่อทำให้โลกเราเบา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีบ้านที่เราเรียกว่าโลกใบนี้ของเราที่มีเพียงโลกใบเดียวนี้แหละ อยู่กับเราไป ตราบนานเท่านานไม่อย่างนั้นเนี่ย เราก็คงจะ ไม่มีโลกก็คือไม่มีเราแล้วล่ะ นะคะ
ยังไงก็ช่วยกันดูแลธรรมชาติ
ค่ะ ช่วยกันต้องช่วยกันค่ะ ถ้าเราไม่ยอมเรายังยอมเรายังคิดว่าเราจะสบายปุ๊บเนี่ย เมื่อโลกหนักจนรับไม่ไหว เราก็ จะไม่มีโลกเมื่อไม่มีโลกก็ไม่มีเรา